อ๋ออ๋อพี่บังพี่บังชอบพี่บังชอบมึงถือไปก่อน อุ้ยเข้ามือด้วย
ตรงนี้ใครก็ได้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 เอ้ยพี่บังโทษครับพี่
ก็จะ airdrop แล้วพี่ก๊อต
โทษครับพี่พี่บังโทษครับ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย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 สัตว์มึงทำพี่บังเหรอ มึงทำพี่บังเหรอ
ไอ้ดอกขึ้นนะไอ้ดอก
มึงทำพี่บังเหรอไอ้สัตว์มึงกล้าทำพี่บังได้ไง
จิ๊บจิ๊บพ่อไม่เต็มอ่ะจิ๊บ
ล้วงคอเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์
ลงใครทำหัว
ไม่เต็มจิ๊บพ่อมึงอ่ะ
ไม่เห็นเหลือเมื่อกี้
พ่อมึงอ่ะ
เออมึงไม่เห็นเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าทำอย่างงี้ไม่เอา ไม่เอา กูยังอยู่กูยังไม่ตาย
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต
ไอ้ท็อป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 
เอาดิ
คนที่มีดาบอยู่ข้างหลังอะแว่นตาสีดำ
เอาคุณซับมาเตอร์ครับโจ้คุณซับไปที่ยี่สิบครับอยู่ด้วยกันครับผมครับ
ไอ้ท็อปอ่ะ
ป้าไอ้เพนมันล้อชื่อพ่อทั้งวันเลยเนี่ย
พี่บังเหรอ
จะล้อชื่อพ่อกัน
ไอ้ก๊อตมันเรียกป้าไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไม่หยุดเลย
ตัวจริง
ก็มึงก็เรียกไอ้ท็อปไอ้ท็อปไม่หยุดเหมือนกันอ่ะ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อป
มึงล้อชื่อพ่อกูก่อนอ่ะ
กูไม่ได้ล้อชื่อพ่อมึงเลย
มึงล้อชื่อพ่อกูก่อน
มึงล้อชื่อพ่อกูก่อน
มึงไงแหละเสียงรถแรงด้วย
ก็ฟันกูติดถนน
กูจะงีด ไม่เอาอย่าอย่าล้อชื่อพ่อแม่กัน ไอท็อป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 
ไอ้ท็อปเฮ้ยพ่อหนู
ป้า
ดับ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 
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ท็อป
เออแต่สบายตาจริงนะ เออมันสบายตาจริงไหวเมล
อะไรนะพี่เมียวส่งให้หนู
มาแล้วส่ง
ไปเท่าไหร่เพื่อน
ขอด้วยดิ
ราคาเท่าไหร่เพื่อนราคาเท่าไหร่
ขอด้วย ไหนๆก็เป็นบ้านเดียวกันต้องขอหน่อยได้ไหม
เออไหนเมลส่งพี่มัน
ไหนก็เป็นบ้านเดียวกัน
ได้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 
ขอหน่อย
ผมแจกตัวเดียวนะในกลุ่มไม่รวมเลยนะ
เฮ้ยไอเมลคือมึงต้องมีค่าโฆษณาให้กูแล้วนะอันเนี้ย มึงดูเด็กโคตรฮอตอ่ะ เฮ้ยแต่มันสบายตาจริงตอนนี้คือจากที่เล่นแบบปกตินะตอนนี้พี่ คือตาขวาพี่ปิดไปละ
ถุงมึงพูดอะคนอื่นมึงเงียบมากเลยเนี่ยกูไม่เห็นมึงพูดอะไรเลยเนี่ยมึงเล่นงานร้านไหมเนี่ย
ไอ้กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านเร็วๆไอ้มิวอะไอ้มิวอยู่ไหนอะ
กูเห็นยืนแต่เห็ดเว้ยยืนยืนเกาะสาวน่ะยืน
รายชื่อที่ยังไม่ส่งเงินแก๊งเต้ กาหลง
เกาะเป็นลิงก์อะ
ถุง
นั่นเงินแก๊งก็ไม่ส่ง
ทีมส่งยังวะ
ไม่โอนไปแล้ว
พี่แบบ
คิรัว คาร์ลอสคาร์ลอสส่งยัง กูติ๊กผิดแน่เลยจาวิท
คนไอ้นี่
พี่ก๊อตเลขอะไรนะพี่
หนึ่งสองเจ็ดห้าครับหนึ่งสองเจ็ดห้า
พี่การมีชื่อจาวิทด้วยเหรอ
จาวิทส่งยัง
เงินสดเงินสดล้านหนึ่งนะ
พี่ผมมีหลักฐานพี่
เอาเดี๋ยวผมบอกไปโอนให้ซีเอ็ม
เฮ้ยจาวิทส่งแล้ว
เลขอะไรนะพี่ขออีกที
หนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งสองเจ็ดห้ามันลงได้เหรอวะในเนี้ย
ไม่ได้พี่
โทรศัพท์ไม่ได้
ผมให้ไปแล้วหนึ่งเอ็มรอก่อน
แอนดิวแล้วก็นีโอ
ไอ้ก๊อตพูดพูดไปเพื่อนใครส่งยูเลแล้วก๊อตพูดไปใครส่งยูเล
คนแรกที่ส่งยูเลคือบังเทน
คุยเหอะ
อ่าเปรมชัยเปรมชัย
ไอ้เหี้ย
บ้านไหนขาดครับบ้านไหนขาดครับหายเพิ่มคนหนึ่งหรือเปล่า
พี่เสียงใครปะมานี่มานี่เรียนน้องรักพี่มานี่มานี่มานี่พี่ปะ
จับคายวะกูไม่เข้าใจ
พี่บางยูเลสิบเมตรหนูละคะ
ไว้กับชินนาลาใช่ไหม
ผมเงียบเลยวันนี้ผมไม่ได้คุยกับใครเลยพี่
ถูกพี่ถูกถูก
ใช่ไหม
เหมือนจะหายเพิ่มอ๋อไม่ไม่ไม่ครบละ
โอเวอร์เลยนะเมื่อกี้
มันต้องมันต้องอีกคนหนึ่งใครวะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ถูกแล้วพี่พี่ดำอยู่ในวอ
พี่ก๊อตงงไหมที่ข้อความที่หนูส่งมาให้พี่ก๊อตอะ
ลองเตะกันทำดิ
เปิดโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ
เอ้ยชานมปาล์ม ปาล์มเพื่อนคุยกับไอ้ถุงไงไอ้ถุงมันไม่พูดเลยเว้ย ถุงมันไม่ยอมพูดไม่ยอมจากับใครเลย
ถุง
ฮัลโหลฮัลโหลครับส่ง
ก็พูดดิว่า
ส่ง
ถุงซา
ฟังฟังส่งตัวแทนบ้าน ส่งตัวแทนบ้านมาบ้านละหนึ่งคนคิดว่าคุณจะส่งใครมาก็ได้ที่เป็นนักรบของบ้านคุณที่สุดขึ้นมาข้างบน
บ้านบ้านเราเหมือนจะเป็นบัวลอย
คนเดียวคนเดียวให้คนเดียวนะ
บัวลอย
ขอส่งพี่เฟยไปนะ
จะเสียไหม
คิดคิดกลับมาคิดคิดให้พี่เฟยดีกว่า คิดกลับมาคิดคิดให้พี่เฟยดีกว่าไม่ต้องถึงมือพวกเราหรอก
มั่นใจใครบ้านไหนมั่นใจใครส่งมาเลย
อันนี้คินคินโอเวอร์ไม่ใช่มาเวลคินโอเวอร์
ไม่ทำไมทำไมบ้านอื่นเขาส่งแต่พวกคนแก่
โอ้โห
ไม่บ้านบ้านเราไอเต้บ้านเราส่งมาด้วยท็อปอ่ะท็อปท็อปคุยกันเลยเขาส่งใครมา
จันเดินออกไปแล้วครับ
คาร์ลอสว่าพี่บังเหรอคาร์ลอส
ขึ้นขึ้นไปบนครับขึ้นไปข้างบนครับ
ดูดูจะตี
คาร์ลอสมึงว่าพี่บังเหรอคาร์ลอส
ไม่ใช่พี่พี่บังผม
มีบ้านมียังไงเนี่ยยังไงเนี่ยไหนทำไมมีสามบ้านเองอะทำไมมีสามบ้านเองอะ
ผมว่าต้องพี่
ครับปรึกษากันก่อนได้ครับให้ปรึกษากันก่อน
ดู line up คนไปนะ
แสดงว่ากลัวนะถ้าเกิดบังออกไปแสดงว่ากลัวนะ
เดี๋ยวเจอหน่อยเจอน้องผม
ทีนี้ส่งส่งอ่าสำรองมาอีกตรงนี้ครับตรงกล่องครับคนละคนอีกบ้านละคนครับขอเป็นแบบว่าอีกชุดหนึ่งอ่ะ คนเดียวคนเดียวส่งมาครับใครใครจะเป็นไม้สองส่งมา
คิดจังหวะเงียบเลยคิด
ไม้สองอยู่อยู่ตรง airdrop นะไม้สองอยู่ตรง airdrop นะใครเป็นไม้สองไม้แรกขึ้นไปบนเวทีครับเดี๋ยวจะบอกว่าให้ทำอะไร หนึ่งสองสามถ้าไม่มีสามอ่ะ เอ้ย
เขาให้ยืนตรงกล่องไอ้เฟก
มึงเอ้ยมึงไหวปะน่ะ ทำไมมีสี่ครับหายไปไหนคนหนึ่งครับ
ไหมวะ
บ้านใครไม่ส่งตัวสำรองมาอีกหนึ่งครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลบ้านใครไม่ส่งมาอีกหนึ่งครับอย่ามึนครับอย่ามึน ครบอะไรอ่ะมันมีห้าบ้านไหมเหรอ
สุดท้ายเปล่า
แต่มันบึ่นวะ
พี่ไม่ลงเหรอ
พี่ไม่ลง
เราส่งยังแบน
ส่วนไอ้นีโอไงนีโอ
บ้านเราอ่ะบ้านเราใครส่งใครมา ท็อปเต้ เฮ้ยบ้านกูไหวไหมวะ
เฮ้ยพี่อย่าหมิ่นนะพี่อย่าหมิ่นนะ
ห
หลงมาคิงหลงคิงหลงมา
คิงหลงคิงหลง
ฟังนะครับ ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะคว้าเงินหนึ่งล้านหกแสนบาท
อุ้ย
เพื่อเข้าไปแบ่ง ฟังก่อนนะ เพื่อเข้าไปแบ่งกับตี้ของคุณ นะครับ
สวย
ราวแรกจะเป็นของตัวจริงนะครับ เริ่ม ใครรอดได้รับเงินไปครับหนึ่งล้านหกแสนบาท
มาร์คพี่ไม่มีตังค์ไอ้น้องรัก
airdrop จะหายไหม airdrop จะหายไหม
บ้านไอเทนไอเทนส่งไอเทนมาไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ไหนอะ
airdrop จะหายปะวะ
กูให้เด็กไปเล่นทำไมอ่ะมีปัญหาเปล่า
airdrop จะหายปะวะ
ไม่ไม่รู้
อย่ากูอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนกูกูกลัว airdrop หายว่ะไปไปเล่นที่ land ปะ
พี่ไม่หาย
เก็บเลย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 
ไม่หายพี่เอามันหายเหรอ
ไม่ได้ที่แลนด์ดีกว่าพี่
เจอ land เจอ land เจอ land เจอ land
ไม่ช่วย
เก็บก่อนเก็บก่อนพี่เก็บก่อนเถอะ
ผมอยู่เหตุ
เอางี้เอาชัวร์ชัวร์ไอโจ
เก็บให้มาเดี๋ยวเก็บให้
ว่าไง
พี่ว่าเราต้องให้น้ำไก่เราหน่อยนะโจ
ไม่ต้องให้ตัว
น้ำเตอร์น้ำเตอร์
จัดบ้านเราหันตัวไหนดีโจ
ข้างบนไปเจอข้างบน
อ่ะแยกบ้านก่อนครับแยกบ้านก่อนใครอยู่เหตุหมดสิทธิ์นะใครอยู่เหตุหมดสิทธิ์นะถ้าไม่ขับมา
ไก่แดก
ขันดังเลยขันดัง
หนึ่งสองเจ็ดห้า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 กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านก่อนกลุ่มบ้านก่อนกิจกรรมก่อนก่อนแยกไว้
แป๊บนะ
หนึ่งสองเจ็ดห้า
กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านบ้านเรา
ไอ้เอ้ยรอแป๊บนึงนะไอ้
แอนดิวให้ไปแล้ว
เมลเมลบ้านเราอยู่นี่เมลเอ้ย
กาหลงโอนนะครับ
เมลเอ้ย
พี่อยู่เกาะน้อง
บ้านกูอยู่ไหนวะ
พี่ติ๊กพี่
ไม่มาก็ได้นะ ไม่ได้ว่า เพราะว่าแต่จำนวนหารมันไอ้พวกนี้ก็จะรวยขึ้นแค่นั้นเองเงินรางวัลเท่าเดิม
ครับผมกำลังไปนะพี่เต้นะ
มึงออกมาเล่นดิกูพวกมึงไม่ได้เงินนะให้กูเล่น
เราหารหกถ้ามึงได้มาหารหก
ไปนะ
สวยๆผมกำลังไปสวย
ลองออกไปเล่นเลยน้องมึงให้พี่ได้ไม่ได้เงินนะ
จับกลุ่มบ้านไหมครับ จับกลุ่มบ้านไหมครับ จับกลุ่มบ้านไหมครับ
สวัสดีครับกาหลง
เจมพี่กะอิ่มไปเนาะพี่เปรมกะอิ่มไปเนาะพี่เปรมเนาะ
ทีดอกนึงอะตอนเลทล้านหก
มีสี่ห้าคนบ้าน
จัดอะกะอิ่มจัดอะ
สามศูนย์ห้าหกทำไมวะสามศูนย์ห้าหก
มีใครกำลังมาจากเกาะไหมครับ แจ้งให้ทราบหน่อย
กำลังไปครับกำลังไป
โอเค เดี๋ยวรอคนที่เกาะก่อนนะ
มาร์คพี่กับจ้าไม่ไปแล้วพี่ส่งกำลังใจให้เองนะสู้ๆเออพี่รู้ว่าเองไหวกับเฟกสองคน
หารหารเท่าจำนวนคนที่อยู่ที่ land นะครับ ไม่ไม่ไม่หารเพิ่มคนที่อยู่นอก land เด้อ
สู้นะสู้ๆนะน้อง
ไม่มาว่ะคนดู รอบละล้านหกนะครับเล่นแค่สองรอบเท่านั้น เรากิจกรรมสั้น
เฟกไปไหนนะ
เฟกเฟก
ไม่เมื่อไหร่เริ่มเนี่ย
ๆเนี่ยรอคนที่กล่องไอ้เพื่อน
ถึงแล้วครับ
จัสตินคนสุดท้ายใช่ไหม
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
อ่าทีเล็กนะรอทีเล็กก่อน
พี่ปอเหรอ
ถ้าเกิดเราไปเล่นร้านเราจะได้คนละสองแสนกว่า
เราแทนบ้าน
นั่นแหละเขาให้ทำอะไรอ่ะ
เราสามแสนกว่าตัดผู้ใหญ่ออก
ตีกันเอง
เออตัดตัดพี่กรณ์พี่ดำออก
นัวเลยเหรอ
อืมนัวเลยไอเมลเมลเมลกับใครก็ได้ดิวก็ได้ดิวก็ได้ใครก็ได้ไม่ใช่
กลุ่มบ้านหน่อยครับกลุ่มบ้านหน่อยครับกลุ่มบ้านหน่อยครับกลุ่มบ้านหน่อยใครอยู่บ้านไหนยืนบ้านนั้นเลยกลุ่มบ้านหน่อยครับกลุ่มบ้านหน่อยครับผมใครที่แบบว่าไม่เข้าร่วมยืนบนกำแพงนะครับไม่เกี่ยวไม่เข้าร่วม
พี่บังลงมาพี่บัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รับแบบกลุ่มบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวบ้านตัวเองอ่ะหมายถึงแบบหมายถึงแบบว่าไม่เอาเงินอ่ะ
อ๋อ
เอาไม่เอาเงินตรงนี้
เอาเงินดิแต่ไม่ได้เล่น
เอาตังค์ก็ค่อยให้หนู
จับกลุ่มบ้านไว้ก่อนครับ
ไม่เอาเงินว่ะพี่หลงไม่เอาเงิน
บ้านเราเอาเงินบ้านเราเอาเงินเออบ้านเราอยู่ตังจัด
เฮ้ยบ้านนี้แน่นเลยนี่
ห่านห่านห่านอิ่มจัดเลย
บ้านบ้านนี้แน่นตับเลยเนี่ยสามัคคีดีนี่บ้านนี้
ผมเอาลิงก์ที่ขอบไปเป็นช่องพี่นะผมออกเลย
โอเคได้
ไอถุงมันไปไหนวะถุง
อะไรกำลังไปจากเหตุแป๊บนึง
อ่ามีใครมีใครมีใครกำลังมาอีกไหม
ไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยว
กำลังไปกำลังไป
ไปกลับกลับไปกลับ
อยู่นั่นก็ได้น้องไม่ต้องมาก็ได้
จะถึงแล้ว
กลับไป
ดีมเล่นแม่ไม้สอง
ไอ้ถุงมันไม่ค่อยพูดเลยเว้ยโจเว้ย
เอ๊ะไอ้ปาล์ม
ว่าไง
มันต้องชวนมันคุยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ถุงอ่ะ
บ้านนี้ขึ้นข้างบนนี้เลยครับ
โจไหมน่ะ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนระเบียงเลยครับบ้านนี้ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับบ้านนี้ขึ้นไปอยู่บนระเบียงครับบ้านพี่เฟยขึ้นไปอยู่บนระเบียงครับส่งส่งตัวแทนคนแรกไว้ครับคนแรกไม้แรกครับยืนตรงนี้ครับบ้านนี้ บ้านบ้านจะรับอยู่นี่ครับบนบนกำแพงนี้ครับส่งตัวแทนคนแรกไว้ตรงนี้
มาครับจัดจัดเลย
บ้านบังครับบ้านบังขึ้นไปอยู่บนกำแพงครับผมส่งไม้แรกไว้ตรงนี้ครับ
ไม้แรกลุงบัง
มาแล้วหายมาแล้วหาย
บัวไปไหนวะ
พี่เลยนะคะ
บ้านนี้ขึ้นไปอยู่บนระเบียงครับบนระเบียงที่ผมชี้ครับข้างบนครับส่งตัวแทนไม้แรกไว้ครับไปยืนเชียร์ข้างบนครับ
คินอยู่ไหนเนี่ย
บ้านนี้ ขึ้นไปอยู่บนนี้ครับ
นี่อ่อยขึ้นมานี่อ่อย
ข้างบนนี้ก็ได้ครับมุมนี้ก็ได้ครับ
เล่นร้านละไปเล่นร้านละ
ส่งไม้แรกไว้ครับส่งไม้แรกหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับบ้านนี้มีปัญหาครับมีคนเหม่ออ่าโอเคอันนี้มาร์คใช่ไหม
ไปสองดอกเดี๋ยววะ
นะครับ
โอเค
เจ็ด
เงินรางวัลล้านหกนะครับ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงมีนักกีฬาถอนตัวไหมครับเดี๋ยวผมคุยกับบ้านนี้ก่อนเหมือนบ้านนี้จะมีการออกไปงัดร้าน นะครับ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่นะโอเคนะ
เฟยไม่ออกไม่ออก
ลาวลาวลาวแรกนะครับลาวแรกนะคนที่ยืนคนสุดท้ายนะครับจะได้เงินเข้าบ้านไปหนึ่งล้านหกแสนนะครับผมมีทั้งหมดสองลาวนะครับห้ามคนซ้ำนะครับห้ามคนซ้ำนักรบห้ามซ้ำนะครับ สาม สองหนึ่งเริ่มได้
เอาไว้จัดผมเชียร์คุณอยู่
อีคนชูชู
น้ำปิจะ
ไอไอเมลพี่ไม่ขออะไรมากน้องพี่พี่ขอชนะตีบ้านในหัวม่วงก่อนพี่อยากด่าหัวบ้านแม่งไอ้เหี้ย
สวยจัดสวย
เปิด shouting buff ได้นะครับเปิด shouting buff ได้แล้ว
เขาหมุนใหญ่เลยแต่ไฟหมุนใหญ่เลย
โอ้ยไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับ
หรือมาวิ่งครับนักวิ่งฮัลโหลมีแต่นักวิ่ง
พี่ก๊อตไอ้เนียวไปบ้าพี่ก๊อต
เอาอีกเอาอีกโยน้อง
วิ่งดูพี่หัวเขียววิ่งใส่อย่างเดียวเลย
สวยเมล
นีโอนีโอบับบี้นีโอให้กำลังใจ
เฮ้ยไอ้คนไอ้คนกลัวจัง
เนี่ยอยากลงไปเล่นเอง
บ้านผมบ้านผมวิ่งใส่อย่างเดียวเลย
ไอ้เมลเมลไม่เมลไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไรน้องพี่ไม่พี่ไม่ซีเรียสแต่ขอตีหัวม่วงตายก่อนพี่อยากด่าหัวบ้านมันด้วย
ห้าทุ่มสิบสี่ถ้ายังไม่ได้ผู้ชนะคนสุดท้ายนะครับจะรีรอบนะครับห้าทุ่มสิบสี่นะห้าทุ่มสิบสี่นะครับห้าทุ่มสิบสี่นะ มีเวลาอีกสองนาทีนะเชิญกันไปเลยเงินเยอะครับเงินเยอะ
จะเอามึงว่าลุงกูได้ไงครับ
ดูดิพี่ผมตีไม่หยุดเลย
เออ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 คนอื่นไม่
เอาหนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยดอก
บ้านใครครับเนี่ยบ้านใครบ้างเนี่ยบ้านใครบ้างเนี่ย
ครับบ้านผม
โอเค เล่นกับศพนะเล่นกับศพโอ้โหเรียบร้อยชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
สวยสวยสวย
เมลเรียกอะไรเมล
ผมเลขหนึ่งแปดศูนย์เก้าครับพี่
โอเคส่งส่งส่งนักกีฬาไม้สองมายืนที่จุดครับส่งนักกีฬาไม้สองมายืนที่จุดตัวเองครับ
ไอ้เมียวมึงไม่ยังโหดว่ะชั่ว
ไม่เหวี่ยงเลย
ส่งกีฬาไม้สองส่งกีฬาไม้สองมาครับส่งนักกีฬาไม้สองมายืนที่จุดครับ
จีไปลุย
เอาเหรอ เอาเฮ้ยบ้านกูอยู่ข้างบน
เชี่ยมันมันจังวะ
เฮ้ยขอเล่นได้ไหมนีโอถ้าไอ้จีบลงขอเล่นได้ไหม
ส่งส่งนักกีฬาตัวเองมายืนที่จุดก่อนครับ
ขอเล่นได้ไหมถ้าจีบลง
เอาให้นะ
ผมส่งไพ่ไพ่ตายใบสุดท้ายของเซนเตไปแล้วนะ
ไหนครับครบยังครับห้าบ้าน
ไอ้เหี้ยนั่นลงมาด้วยนะ
เหมือนขาดบ้านหนึ่งหรือเปล่าครับหายไปบ้านหนึ่งหรือเปล่า
ขอขอเก็บถ้วยขอเก็บถ้วยแป๊บนึง
เอ้ยถ้า
คิดอย่าให้เสียชื่อคิด
ตะกี้สกินคอยตีไฟกระจายอ่ะ
แป๊บนึงนะครบยัง
ดีมดีมดีมพี่ฝากเองด้วยนะดีมโอเคไหมน้อง
อยากได้กี่หัวอยากได้
เมื่อกี้ผมออกไม้ผิดครับพี่โนมู
เอาหมดเลยเอา
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูเดินไล่จี้เลยนะ
โอเค
เล่นไม่ออก
ห้าบ้านครบยังดีมโอเคคิดปี้กาหลงจับจีแพน หนึ่งล้านหกแสน สุดท้ายจะเป็นของบ้านไหนเริ่ม
มึงว่าว่ามึงแพ้ทางกาหลงวะ
ห้าทุ่มสิบเจ็ดถ้ายังไม่จบคนสุดท้ายต้องรีใหม่นะครับห้าทุ่มสิบเจ็ดนะเวลาตรงกันทุกคน
ขอตลอดนะดูนะครับดูดูครับ
คิงหลง
ในบ้านกูส่งใครลงไปเนี่ย
คิงหลง
โดนลุม
โอ้โหลูกมาคนแรก
บังบังตายบังไอ้บังบังตายแล้วบังไอ้บังไอ้บัง
โอ้ยโอ้ย
นิ่งไว้
ฮัลโหลแพนใจเย็นแพน
ไอ้แพนเก่งมาก
แพนรอแพน
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่น
ใครชนเผาวะ
ติดจัด
ใจเย็นวันใจเย็น
อะไรมีเวลาสองนาทีครับมีเวลาสองนาทีครับเงินมันเยอะครับเงินมันเยอะ
เฮ้ยอะไรใคร
ฮัลโหลถ้าพวกมึงแพ้ผู้หญิงกูจะด่ามึง
เปิดก่อน
แพนอย่าสนคำคนอย่าสนคำคนแพนอย่าสนคำคน
แพนแพนใจเย็นแพน
สวยแพนลำไปลำยกลำแยกลำยกลำแยกลำยกลำแยก
ดีมยืนฟรีนะงี้ดีมยืนฟรีนะ
เกินนี่อ่ะโอ้กูยืนรอได้เอ้ากูยืนรอได้
ตอนนี้กูเห็นแต่แพนไล่ตีเนี่ยอะ
เอากูยืนอ่ะ
เอ้ยรีใหม่
รีใหม่นะ
จบรีใหม่นะ
อย่างเงี้ยรอเลย
เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะ
ดูดิไอแพนปาดไม่หยุดอ่ะคนอื่นกระโดดอ่ะ
ลั่นไปนิวลั่นไป
คิดออกมาเลยน้อง
ใครว่าไอ้ดีปรับแพ้เว้ยออกโอเค
โอ้ โอ้ไอหมาคนที่เหลืออยู่คือใครวะ
ดีมดีมดีม
ดีมฟังพี่น้องสู้
ดีมคิปปี้
ดีมกำลังหนึ่งหนึ่งกับคิปปี้อยู่ตอนนี้โอ้โหแล้วคิปปี้ตายยังไงดีมกับแพน
แพนสวยสวย เออหมุนไป
ดีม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 อาบูดาบีดีมอาบูดาบีอะดีมอาบูดาบีดีมอาบูดาบีดีมอาบูดาบี
เอ็กเลดี้เจอไหมหนึ่งเซ
ดีอาบูดาบี
ถ้าถ้ามีใหม่ไม่เป็นไรหนึ่งนาทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีมอาบูดาบี
โอ้โหไปได้ดีมครับผม
อะไรวะอะไรมาร์ค
แพ้ป้าบ้านมึงอ่ะ
สองหนึ่งศูนย์
ไปร้าน
มาให้เว้ยดีมาให้เว้ย
สนไม่สนอ่ะไม่สนไม่สนเรื่องตลก
นะพี่ไฟ
ดีมยังไงดีม
สองหนึ่งศูนย์หก
เอาไปสองดอกไงเนี่ย
เป็นบ้านเมลกับบ้านดีมนะได้เงินไปล้านหกนะครับแบ่งเพื่อนด้วยนะ
เจ๊
ดูดิมันแต่
ไหม เนี่ย
มันเล่นติดเกินเว้ย
เขียวเขียว
ไม่เป็นไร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 
บ้านเราบ้านเราบ้านเราหารบ้านเราเลยครับ
ไอ้นิวไอ้เขียวนะ
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ไอเมลคอนเบต้าไปไปเป็นมือสอง
แยกย้าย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 
หก คนละหนึ่งหนึ่ง
ใช่เหรอ
บอกไอ้นิวด้วยนะ
ได้มากี่บาทเมล
เผื่อมันเข้าพี่บอ
โอเคพี่
อ๋อร้านหกเดี๋ยวเราหันให้นะ
ไอ้กูตาย
ที่ไหนนะพี่เฟย
ไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียว ไอ้ดิวอยู่บ้านดิวอ่ะ
คนละสองแสน
สองหนึ่งเก้าแปดนะพี่เมล
หกสองแสนหกหมื่นหกพัน
มือสองป่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ห้า มีกี่คนหกคนหรือห้าคน
ไม่ก็นี่ไงก็ค่าเทรดค่าแบบค่ากิฟต์ไอไอไอเมลมึงเทรดกิฟต์ให้คนละสองแสนหกหมื่นแค่นั้น
เอ้ยดอกเล่นที่เราเล่นได้อยู่ไหนวะอยู่กับพี่ก๊อตใช่ป่ะพี่ก๊อตพี่
ใช่ใช่ใช่
ฝากขายด้วยนะพี่
ได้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 
ว่าไง
โคตรกากอ่ะ
แพนแพนไอ้เขียวแพน
เฮียนี่
อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วไอ้ไอ้นีโอไปไหนนีโอมาตั้งดิ
สี่สิบห้าวิ
สองหนึ่งเก้าแปดพี่
โจเลขอะไรโจโจเลขอะไรโจเลขอะไรโจ
ไม่ทันร้านมันหนึ่งอาทิตย์
สามศูนย์
หนึ่งสี่ห้าสอง
มาแล้วขาดใครวะเดียว
สี่ห้าสอง
กี่กี่ร้านไหนพี่
สามสิบวิ
เขียวเขียวเขียวโดนเลยสามสิบวิ
ไม่ทันหรอก
มาเลยมามาก่อน
เอาให้ไอ้นีโอด้วยนะ
ได้นีโอเรียกอะไรนีโอ
ไอโจมันเลขอะไรนะคนดูสามสามเลยนะ
ถูกไหมยังเดียว
เอาไปเลย
ถึงครับพี่
สามสามแล้วนะโจโจสามสามเลยนะ
ตอนเนี้ย
ป้าทำอะไรอยู่ ป้าป้าจ๊าบ
หนึ่งสี่ห้าสองพี่หนึ่งสี่ห้าสอง
สามคน
หนึ่งสี่ห้าสอง
เข้าป่ะ
เข้าครับพี่ทำไมแปดแสนเลยอะเรามีสองดอกเลยหรือ
ไม่มีดอกเดียวก็พี่หักไปแล้วไงสองแสนสอง
อ๋อโอเคต้องเอาไปให้คนอื่นเหรอ
ใช่ใช่ มีบางเทนคิตปี้คาร์ลอต
ก็มีคนเนี่ยทำไมเรามีเท่านี้
อะไร
ฟรีฟอร์แป๊บผ้ากุญแจ
มีสาม
ใครโทรมาวะเมื่อกี้
แล้วเท่าไหร่นะ
จีบว่าไงจีบสองแสนสองคนละสองแสนสอง
ถามว่าป้าจะไปพักหรือยัง มีชวน
ป้าจะไปฟรีฟอร์อ ป้าเข้าฟรีฟอร์อ่ะฟรีฟอร์ฟรีฟอร์ฟรีฟอร์
มือสองใครอยู่ครับ
ครอบครัวปัญญาอ่อน
ผมอยู่ครับผมอยู่ครับผมอยู่
เอาเซนนะไปอินโนไปอินโดโน
ไอ้คิดไอ้ล้อหนึ่งเลย
มึงสิมึงสิปัญญาอ่อน
สี่ปัญญา
คิดไปยังคิด
เหี้ยไอ้เหี้ยครอบครัวปัญญาอ่อนเลย